ครับความรู้สึกหลังเกมนะครับวันนี้รอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะแมนยูก็ บุกไปไล่ตีเสมอแอตเลติโกมาดริดได้สำเร็จนะ1-1โอ้วันนี้ความรู้สึกนี้ น่าหงุดหงิดชิบหายเอาจริงคือแบบ นึกว่าแบบ รูปเกมมันจะออกมาแบบดีกว่านี้น่าจะได้เห็นการบุกหรือการสวนกลับอะไรกลายเป็นแบบเราเล่นครองเกมแล้วก็แอตเลติโกมาดริดก็ยืนโซนใช่ไหมแล้วเราเจาะไม่ได้เล่นไปเล่นมาเข้าทางแอตมาดริดแล้วทำให้แอตมาดริดมีโอกาสที่จะชนะได้มากกว่าเราอีก ความรู้สึกวันนี้เอาจริงๆมีความรู้สึกว่า ไม่น่ารอดเลยนะเพราะว่าตลอดเวลาที่เกมมันหมดเวลาไปเรื่อยๆเรารู้สึกเลยว่าแมนยูทีมเรามันไม่มีโอกาสที่จะยิงประตูได้เลยอ่ะแล้วมัน จะยิงยังไงวะคือคิดไม่ออกเลยจนคริสเตียโนโรนัลโดแบบต้องมีการเคลื่อนที่เยอะมากอ่ะเยอะกว่าคู่กลางเราอ่ะไอ้ป็อกบากับเฟสอีกมั้งผมว่าคือโรนัลโดต้องขยับหาพื้นที่ลงมาเชื่อมเกมเพราะว่าบอลมันไปไม่ถึงข้างหน้าเลยไงใช่ไหม ก็ไม่รู้เลยว่าจะยิงยังไงวะบอลไปทางซานโชหรือทางแรดฟอร์ดก็คือแบบเสียไปหมดอ่ะบูโน่ก็จ่ายบอลเสียบอลใกล้ๆก็จ่ายเสียอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีโอกาสที่จะแบบมีหาจังหวะแบบเข้าทำอะไรอย่างนี้เลยอ่ะแต่ก็ในที่สุดเนาะแค่ความผิดพลาดน่าจะเป็นความผิดพลาดครั้งเดียวเลยมึงเนาะของแอตมาดริดก็ดีที่เราฉกฉวยไว้ได้นะเป็นจังหวะที่บูโน่แทงให้อีลังกาหลุดเข้าไปยิงนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็รู้สึกว่ามันก็มีเหมือนกับดวงช่วยนิดๆเหมือนกันนะใน2จังหวะที่แอตเลติโกมาดริดเกือบที่จะได้ประตูที่2แต่ว่าไม่ได้อ่ะมันก็เลยยังทำให้เกมมันยังไม่ขาดใช่ไหมแล้วก็เราก็ไล่ตีเสมอได้สำเร็จ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกหงุดหงิดคือแบบ เราไม่มีช่วงเวลาสักช่วงเวลาหนึ่งเลยอ่ะที่มันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าแบบกดดันเว้ยแล้วช่วงเวลาเนี้ยเราจะต้องยิงได้ละ มันไม่มีช่วงเวลาแบบนั้นเลยเว้ยมันอาจจะมีช่วงเวลา ที่เกือบจะเป็นอย่างนั้นได้ช่วงเดียวก็คือช่วงท้ายๆอ่ะช่วงที่เปเรสใช่ไหมเปิดบอลเข้าไปกดดันอะไรอย่างเงี้ย นิดเดียวก่อนหมดเวลานิดเดียวเลย ช่วงทั้ง90นาทีที่ผ่านมาคือแบบไม่มีช่วงไหนเลยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเวฟนี้แหละเซตนี้แหละบุกไปมันต้องได้วะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ครองเกม เป็นอีกเกมนึงเลยที่ครึ่งแรกเหมือนเดิมครองเกมเยอะโห60 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะมีช่วงที่ขึ้นไปถึง70ด้วยซ้ำแต่ไม่มีโอกาสยิงอ่ะแอตเลติโกมาดริดรอเรา press คือแอตเลติโกมาดริดรอ pressing เราจนเราเสียบอลอ่ะแล้วก็สวนกลับไปแล้วหาจังหวะจบได้เยอะกว่าเราอีกก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แบบความผิดพลาดหรือว่าข้อเสียของทีมเราอ่ะมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ เดี๋ยววันนี้ดู11ตัวจริงแล้วกันนะเอาจริงๆวันนี้ก็เป็นอีกเกมนึงนะที่ราล์ฟ รังนิกตัดสินใจเปลี่ยนตัวปรับแผนแล้วทำให้ได้ประตูอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็เห็นแต่ว่าคือลูกเกมมันก็ยังเล่นไม่ดีอ่ะมันอาจจะไม่ได้แย่มากมันอาจจะไม่ได้เหี้ยนะเกมนี้อาจจะไม่ได้ด่าว่าเล่นเหี้ยอะไรกันมันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะแต่รู้สึกว่าแผนแอตเลติโกมาดริดเล่นมาดีด้วยแล้วก็ เทคนิควันนี้เอาจริงๆก็คือสู้แอตเลติโกมาดริดไม่ได้เลยคือแอตเลติโกมาดริด ตั้งใจมาพร้อมรับมือเรารู้จุดอ่อนเราได้อย่างดีเลยนะแล้วก็เราก็เล่นไม่ได้ขณะที่เขาบอกว่าเราเจอแอตมาดริดฟอร์มในลีกก็ไม่ค่อยดีถูกไหม เราก็ฟอร์มไม่ค่อยดีใช่ไหมแต่พอเล่นอ่ะมันก็สูสีอ่ะเพราะว่า แอตเลติโกมาดริดก็ดูแบบพร้อมที่จะรับมือเราวิธีการเล่นก็ดูใจเย็นมากอ่ะ นะ11ตัวจริงวันนี้ก็ในประตูก็เป็นเดวิดดีเกียนะแล้วก็คู่เซนเตอร์วันนี้ก็เป็นแม็กควายกับวารานละแล้วก็แบ็กซ้ายลุคชอส่วนแบ็กขวาวันนี้นะเป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟนะวันนี้โหได้ลงไปประจำตำแหน่งแบ็กขวานะแล้วก็คู่มิดฟิลด์วันนี้ก็จะเป็นป็อกบากับเฟสเกมรุกก็จะเป็นบูโน่ทางซ้ายเป็นซานโชทางขวาเป็นแรดฟอร์ดแล้วก็ของหน้าตัวเป้าก็เป็นเหมือนเดิมคริสเตียโนโรนัลโด แล้วก็วันนี้เอาจริงๆพูดถึงตัวสำรองด้วยแล้วกันเพราะวันนี้ตัวสำรองบทบาทใช้ได้เหมือนกันนะ ตัวสำรองวันนี้ก็มีวันบิซาก้านะลงมาแทนลินเดเลิฟนะนาทีที่66แล้วก็มีมาติดลงมาแทนบ็อกบานาทีที่66เหมือนกัน แล้วก็เตเลสลงมาแทนชอก็ช่วงนั้นแหละแล้วก็มีช่วงนาทีที่75นะอีลังกาลงมาแทนแรดฟอร์ดแล้วก็เจสซี่ลินการ์ดลงมาแทนซานโชนาทีที่82ละ อ่ะโอเคก็ตัวจริงทั้งหมดก็ประมาณนี้นะ แล้ววันนี้ คือช่วงที่ลินเดเลิฟเล่นแบ็คขวาอยู่ตอนแรกผมก็รู้สึกนะว่าแบบ มันก็ ตอนเห็นชื่อลินเดเลิฟตอนแรกนึกว่าจะเล่นหลัง3เนาะแล้วก็แบบมึงจะทำอะไรหรือเปล่ามึงจะเอาซานโชหรือแรดฟอร์ดไปเล่นวิงแบ็คขวาหรือเปล่านะแบบเล่น3-5-2อะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคพอเริ่มเล่นไปสักพักก็เห็นแล้วว่าลินเดเลิฟเล่นแบ็คขวาจริงๆแล้วลินเดเลิฟก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับโอเคการเล่นเกมรับเราเข้าใจอยู่แล้วแบบมันเป็นเซนเตอร์นะส่วนเกมรุกการตัดสินใจเปิดในหลายๆจังหวะหรือว่าการเติมขึ้นไปที่มันอาจจะดูเก้ๆกังๆนิดนึงนะว่าแบบเฮ้ยจังหวะนี้กูไปได้ยังวะจังหวะนี้กูควรไปไหมวะเรารู้สึกว่าลินเดเลิฟมีจังหวะแบบนั้นอยู่แต่พอถึงจังหวะที่แบบเอ้ยกูต้องไปแล้ววะกูต้องเปิดแล้ววะกูต้องจ่ายเล่นกับคนไหนอะไรเงี้ย มันก็ดูว่าลินเดเลิฟทำได้ไม่แย่นะ อันนี้คือในส่วนของลินเดเลิฟนะแต่ว่าในส่วนรูปเกมโดยรวมอ่ะเรารู้สึกเลยว่ามันเล่นกันไม่ได้เท่าไหร่วันนี้เพราะว่ามันจ่ายบอลกันไปจ่ายบอลกันมาเจาะไม่ได้เลยอ่ะ ทุกคนเลย ส่วนความผิดพลาดส่วนตัววันนี้ก็เอาจริงๆก็ไม่ได้มีใครที่ผิดพลาดถึงขนาดว่ามันแย่มันเหี้ยอะไรนะมันก็โอเคทุกคนก็ ต้องใช้คำว่าทุกคนก็ดูต่ำกว่ามาตรฐานเหมือนกันหมดอ่ะ <laughs> มันก็ไม่ได้เล่นดีไงก็คือเล่นคือมันไม่ได้เล่นดีมันไม่ได้เล่นแย่จนเกิดข้อผิดพลาดนึกออกไหม แต่มันก็ไม่ได้เล่นดีอ่ะทุกคนเลยนะวันนี้ DKR วันนี้เอาจริงๆไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนะจังหวะเซฟอะไรของ DKR ก็ไม่มีเพราะว่าจังหวะที่ผมบอกไปอ่ะสองจังหวะที่แบบชนคานใช่ไหมมีจังหวะนึงที่แบบ เวอร์ซานโก้ไหมมงมาชนหน้าลินเดเลิฟใช่ไหมแล้วบอลเด้งพื้นแล้วก็กระเด้งขึ้นไปชนคานช่วงท้ายครึ่งแรกอ่ะไอ้นั้นโชคดีไปหนึ่งแล้วรอดไป DK ก็ไม่ได้เซฟและอีกจังหวะนึงก็เป็นจังหวะที่คริสมันใช่ไหมช่วงท้ายเกมแล้วนาทีที่86แล้วตอนนั้นตอนนั้นสกอร์เสมออยู่ 1-1 เลย กิดมันปั่นเข้าไป ชนคานเว้ยโอ้โหโชคดีเลยไม่งั้นแบบไม่น่าจะแพ้อะนะจังหวะนั้นเดเกก็ไม่มีจังหวะไม่ได้เซฟเหมือนกัน วันนี้เดเกก็ไม่ได้เซฟไม่มีจังหวะเซฟเนาะส่วนลุคชอแม็กควายวาลันพูดทีเดียวเลยแล้วกันหลังเราวันนี้ก็คือแบบ คือเกมรับเราก็ไม่ต้องเล่นมากเอาจริงๆวันนี้เราเล่นเกมรับน้อยนะเพราะว่าเราครองเกมบุกซะส่วนใหญ่ มีเป็นบางช่วงเท่านั้นเองที่ แอตเลติโกมาดริดบุกเข้ามาแล้วเราก็แบบเขาช่วยกันหมดอะแต่ว่าแต่ แม็กควายวาลานลินเดเลิฟหรือชอหรือวันบิซาก้าลงมาเลย แม้กระทั่งแบบซานโชยังต้องช่วยลงมาตัดบอลในบางจังหวะคริสเตียโนโรนัลโดลงมาช่วยหม่งสกัดอะไรเงี้ยคือแบบ คือตอนที่เราเล่นเกมรับอะตอนที่แอตเลติโกมาดริดบุกมันทำให้ทุกคนต้องลงมาเล่นเกมรับเว้ยเพราะว่า บอลมันไปไม่ถึงข้างหน้าเลยทุกคนก็ไม่ได้ยืนอยู่แบบ รอข้างหน้ามากอ่ะมันก็ยืนอยู่ต่ำเพราะว่าต้องเล่นเกมรับอยู่ หลายๆจังหวะไงเพราะเราครองเกมแต่เราไม่ได้ยิงเลยอ่ะไม่ได้ยิงเลย ส่วนบ็อกบากับเฟสนะวันนี้จริงวันนี้ผมว่าบ็อกบากับเฟสมัน คือในจังหวะที่อีกคนนึงอ่ะไม่ได้บอลอ่ะเอาบ็อกบาเฟสบูโน่เลยแล้วกันคู่แดนกลางเรา3คนอ่ะคือจังหวะที่เราได้บอลคนนึงได้บอลเหมือนป๊อกได้บอลอ่ะ เฟสกับบูโน่ก็ดูขยับตัวน้อย แล้วก็บางทีจังหวะที่แบบ เฟสได้บอลอย่างเงี้ยป็อกบากับบูโน่ก็ดูจะขยับตัวน้อยอ่ะมันก็เลยทำให้แบบหลายๆครั้งพอป็อกบาได้บอลมันกลายเป็นต้องจ่ายคืนหลังไง หรือไม่ก็เป็นเฟสเหมือนกันพอได้บอลมันต้องจ่ายคืนหลังหรือว่าจ่ายออกด้านข้างอ่ะ มันจ่ายเข้าไปตรงกลางไม่ได้เลยคือเราเห็นแล้วไงว่าเราแบบเราขึ้นริมเส้นแล้วเราเจาะแอตมาดริดไม่ได้ใช่ไหมเราน่าจะได้เห็นจังหวะที่แบบเราเจาะตรงกลางบ้างแต่กลายเป็นแบบตรงกลางเราก็ไม่ได้เห็นเว้ย จนกระทั่ง มาติดลงมานาทีที่เท่าไหร่นะนาทีที่66ใช่ไหม ตอนนั้นก็มีวันบิซาก้าลงมาแทนลินเดเลิฟแล้วก็มาติดลงมาแทนป็อกบาใช่ไหมคือตอนนั้นมันเปลี่ยนเลยเว้ยจากที่เราเล่น 4-2-3-1 ใช่ไหมมันเหมือนกับเราเล่น 4-1-2-3 อ่ะ ก็คือกลายเป็นแบบมิดฟิลด์ แบบที่บูโน่จะยืนสูงเป็นกลางรุกใช่ไหมเหมือนบูโน่ก็มายืนเป็นตัวมิดฟิลด์ตัวกลางกับเฟสอ่ะแล้วกลายเป็นมาติดเชื่อมเกมตรงกลางกับข้างหลังแทนมันทำให้บอลมันดูเยอะแล้วแบบมาติดเหมือนกับเป็นผู้นำในการวิ่งไล่อ่ะพอมาติดเคลื่อนที่ปุ๊บอ่ะมันก็กลายเป็นบรูโน่กับเฟสมันดูเคลื่อนที่ มันกลายเป็นวิธีการเล่นของมาติดอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเทคนิคของรังนิกด้วยหรือเปล่านะหรือว่า ไม่รู้ว่าเพราะว่าสไตล์มาติดมันเป็นอย่างนั้นไงคือมาติดลงมาเล่นเป็นตัว deep lying ก็จริงนะแต่มันไม่ใช่ว่ามันยืนอยู่แต่ข้างหลังไงเพราะเราก็เห็นจังหวะที่มาติดเลี้ยงบอลแหวก ไปถึงหน้าเขตโทษอ่ะแล้วก็จ่ายให้บรูโน่มาจังหวะนั้นแล้วก็ล้ำหน้าใช่ไหม มันสามารถพาบอลได้ไป ถึงขนาดนั้นอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะ ว่าวิธีการเล่นของแอตมาดริดคือ มันยืนโซนไง คือถ้าเกิดมีนักเตะคนไหนแบบกล้าๆเลี้ยงเข้าไปหน่อยอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะหลุดไปได้ไงเหมือนกับช่วงแรกๆที่เราเห็นแรดฟอร์ดเลี้ยงอ่ะแต่ประเด็นคือพอแรดฟอร์ดเลี้ยงผ่านไปแล้วมันเลี้ยงผ่านไปไม่มีใครมาช่วยเล่นบอลกับมันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นจังหวะแต่ว่าพอมาติดลงมาในแดนกลางมันทำให้วิธีการเล่นมันเปลี่ยนแล้วก็ มันทำให้ เราดูมีโอกาสมากขึ้นแล้วก็ในที่สุดใช่ไหมจังหวะนั้นจังหวะที่แอตมาดริดผิดพลาดแหละเฟสตัดบอลได้ใช่ไหมแล้วก็จ่ายบูโน่แล้วดีที่บูโน่เล่นเร็วแล้วไม่มีตัวของแอตมาดริด press เลยไงมันก็เลยทำให้บูโน่มีจังหวะพาบอลขึ้นไปหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็จ่ายทะลุช่องลูกนั้นโอ้โหแล้วก็อีลังกากระโดดหลบ จังลูกเสียบใช่ไหม พ้นแล้วก็กลายเป็นอีลังกาหลุดเดี่ยวเลยลูกนั้นสวยแล้วก็อีลังกาก็ยิงเข้าไปหักข้อเหมือนกับยิงแป๊กๆนะ หรือว่าอาจจะตั้งใจก็ได้แต่ว่านั่นแหละลูกก็ดูไม่ได้แรงมากแต่ทิศทางมันหนีมือยานโอวักไงแล้วก็เสียบเสาสองไล่ตีเสมอไป โอเคก็คือเป็นจังหวะเดียวอ่ะที่แอตมาดริดพลาดเลยนะผมรู้สึกอย่างนั้นเลยเพราะว่าทั้งเกมรู้สึกว่าแอตมาดริดเล่นได้แบบโอเคอ่ะหาจังหวะรับเกมลุกอะไรคือทำได้ดีเลยแต่พลาดครั้งเดียวก็ดีที่กลายเป็นเราแบบฉกฉวยโอกาสครั้งนั้นแล้วก็ยิงเข้าไปได้เลยอ่ะมัน โชคดีโชคดีจริง ส่วนเกมลุกวันนี้เอาจริงบูโน่ก็ดูต่ำกว่ามาตรฐานอีกแล้วนะวันนี้ บูโน่หรือว่าจะเป็น ป็อกบาก็เหมือนกันจริงๆทั้งบูโน่และป็อกบามันมีหลายๆจังหวะที่แบบการที่ตั้งใจจะเก็บบอลไว้กับตัวแต่กลายเป็นแบบมันเสียบอลเว้ย ไม่ว่าการจะดึงบอลพิงพักบอลไว้กับตัวแป๊บนึงก่อนจะจ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่มันกลายเป็นแบบ มันเป็นการไม่ดีเลยตัดสินใจทำอย่างนั้นกลายเพราะว่า บอลไว้กับตัวเองปุ๊บเราเสียบอลเว้ยเราโดนแย่งแต่การที่เราโดนแย่งมันไม่ฟาวไง มันกลายเป็นแบบเราเสียบอลไปแล้วเพื่อนได้บุกไปถึงหน้ากรอบหน้ากรอบเขตโทษเราอะ ถ้าเกิดมองอีกแบบนึงนะเราดูเจ้าเฟลิกเล่นน่ะ จังหวะที่เจ้าเฟลิกเก็บบอลไว้กับตัวแล้วก็พลิกไปเล่นน่ะหรือว่าไอ้โคเรีย พอได้บอลใช่ไหมแล้วก็ได้บอลปุ๊บแล้วก็พลิกบอลไปเล่นน่ะ เราเห็นได้ไว้ว่า เวลาไอ้สองคนนี้มันเก็บบอลไว้ของแอตมาดริดอ่ะ เวลาเราจะแย่งบอลอ่ะเราต้องไปทำฟาวล์มันไง ไม่ใช่แบบ เขาเสียบอลแล้วก็เราตัดบอลกลับมาแล้วก็เอาไปเล่นต่อได้อ่ะมันไม่ใช่อ่ะแต่ว่าเวลาเราเสียบอลอ่ะมันกลายเป็นแบบอยู่ดีๆเราก็เสียบอลอ่ะแล้วเขาก็พาบอลไปเล่นได้เลยรวมไปถึง แรดฟอร์ดละกันแรดฟอร์ดก็เป็นอีกคนนึงวันนี้ที่แบบชอบเสียบอลง่ายๆอ่ะจังหวะที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยเรากำลังจะได้บุกแล้วเรามีโอกาสแล้วทางริมเส้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีแรดฟอร์ดก็ไปเสียบอล เฉยๆอ่ะแล้วมันก็เสียไปเลยมันเป็นจังหวะที่แบบเรากำลังจะได้ลุ้นเพราะโอกาสเรามีไม่เยอะใช่ไหม รวมถึงจังหวะเปิดบางครั้งก็เหมือนกันนะเหมือนมีจังหวะที่แบบ บูโน่เปิดใช่ไหม ที่แบบบูโน่แบบอยู่ดีๆก็เตะผิดเหลี่ยมออกไปซะอย่างนั้นเพราะว่าแบบ มันดูแบบจังหวะเราก็น้อยๆอยู่แล้วแล้วเหมือนเฟสก็มีใช่ไหมจังหวะแบบโอกาสเปิดแล้วก็เปิดออกไปเลยอ่ะถึงแม้โอกาสมันจะมีไม่เยอะไง หรืออาจจะเป็นเพราะโอกาสมันมีไม่เยอะมันก็เลยทำแต่ละครั้งได้ไม่ดีอย่างนั้นอ่ะ มันไม่ได้อ่ะ ส่วนซันโชวันนี้ก็เอาจริงก็ดูหายไปจากเกมนะก็ดูมีส่วนร่วมกับเกมน้อยเพราะว่าบอลขึ้นริมเส้นไม่ได้ไง โดนประกบไม่ว่าจะซันโชกับแรดฟอร์ดจะสลับกันเล่นซ้ายขวา ก็ดูแบบมัน ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะวันนี้ซานโชดูหายไปเลย แล้วก็วันนี้ส่วนหน้าเป้าคริสเตียโนโรนัลโดวันนี้โรนัลโดก็เห็นแล้วว่าไม่มีโอกาสยิงเลยเอาจริงๆโรนัลโดมีโอกาส ทำเองเพื่อที่จะยิงอ่ะครั้งเดียวเองมั้งแต่มันก็เป็นโอกาสที่จะยิงที่มันดูแบบไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เหมือนแบบกูขอยิงบ้างแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วก็หลุดเสาสองไปแล้วก็มีจังหวะนึงก็เป็นฟรีคิกใช่ไหมฟรีคิกก็เป็นอีกจังหวะนึงอ่ะที่เรารู้สึกแบบ โอ้โหได้ฟรีคิกน่าลุ้นตรงเนี้ยแต่ก็ยิงไปแบบไม่ได้ลุ้นอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยได้บอลเหมือนกันแล้วก็แต่โรนัลโดก็พยายามที่จะลงมาเชื่อมเกมเหมือนที่ผมบอกโดยรวมไปอะว่าโรนัลโดมันขยับเยอะอะออกไปซ้ายบ้างขวาบ้างลงมาช่วยเชื่อมเกมตรงกลางบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมที่ผมบอกไปหลายๆเกมอะว่าแบบพอโรนัลโดลงมาเชื่อมเกมปุ๊บโรนัลโดจ่ายบอลไปซ้ายไปขวาคืนหลังแล้วโรนัลโดวิ่งกลับเข้าไปรอในกรอบเขตโทษสุดท้ายบอลมันไม่ได้กลับไปหาโรนัลโดที่จุดนัดพบในกรอบเขตโทษไงเพราะฉะนั้นก็โอกาสของคริสเตียโนโรนัลโดคนนี้ ก็หายไปเลย เนาะ แต่ก็มันก็มีหลายๆจังหวะเหมือนกันนะที่ผมเห็นคริสเตียโนโรนัลโดก็เล่นยากเหมือนกันการแตะบอลให้ป็อกบาหรือว่าอะไรเงี้ยมันมีหลายๆครั้งที่ดูแบบบางทีวิธีการจ่ายบอลของโรนัลโดมันก็ดูเล่นยากๆเหมือนกันนะ การที่จะตอกส้นตอนนั้นเล่น ลินเดเลิฟไหมหรือใครเล่นฝั่งขวาไม่แน่ใจเหมือนกัน ที่กำลังจะเล่น 1-2 กับโรนัลโดไปแล้วอะแล้วโรนัลโดจะตอกส้นให้ใช่ไหมแล้วก็แบบเหมือนกับบอลมันหลุดเท้าไปนิดนึงอะตอกส้นพลาดแล้วก็โดนแอตมาดริดแย่งบอลไปอะไรเงี้ย มัน ก็มีอะจังหวะที่แบบจ่ายบอลพลาดอะไรนะ โดยรวมโรนัลโดก็จริงๆก็ดูต่ำกว่ามาตรฐานต่ำกว่าสิ่งที่พวกเราคาดหวังมาหลายเกมแล้วเหมือนกันนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโดยรวมหรือเปล่านะ แล้วก็วันนี้ตัวสำรองอีกคนนึงวันนี้ที่ลงมาแล้วรู้สึกว่าเด่นๆนะก็คืออเล็กเตเลสนะวันนี้ช่วงนึงอ่ะ ช่วงหนึ่งของเตเลสวันนี้สำรองที่เด่นๆก็ดูแบบมีมาติดเตเลสแล้วก็อีลังกานะ มีช่วงหนึ่งที่ช่วงท้ายใช่ไหมที่อีลังกามีโอกาสเอ้ยไม่ใช่อีลังกาที่อเล็กเตเลสมีโอกาสได้เปิด วิธีการเล่นง่ายๆของเตเลสในหลายๆครั้งอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบมันก็ได้ลุ้นว่ะแบบเล่นไปแป๊บนึงออกซ้ายปุ๊บเดี๋ยวกูเปิดเลยแต่น้ำหนักของเตเลสมันจะไปตกประมาณแบบเสาสองไงมันได้ลุ้นไงมันไม่ได้แบบออกข้างไปเหมือนเวลาดาโลเปิดไงมันก็มีหลายๆจังหวะที่แบบได้ลุ้นไว้หม่งแล้วบอลก็ไปไม่พ้นเขตโทษอ่ะได้ลุ้นกันอีก2จังหวะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังโอเคใช่ไหม มาติดลงมาวันนี้แตกต่างอ่ะเหมือนที่บอกอ่ะว่าแบบไม่ว่าจะเป็นการรับบอลจากแดนหลังพาไปข้างหน้าการจ่ายอะไรเงี้ยมันดูมันอยู่ดีมาติดมันกล้าเล่นแล้วก็มันทำให้รูปเกมที่มันแบบตึงๆไม่มีรสชาติอ่ะมันดูเงียบๆของเราอ่ะมันดูคึกคักขึ้นมา ซะอย่างนั้นนะมันก็แปลกรวมไปถึงอีลังกาวันนี้อีลังกาแบบ คือจังหวะที่อีลังกาวิ่งหา หา เหมือนที่ผมบ่นๆเยอะๆอะว่าเวลาคนที่มันไม่ได้บอลอะมันไม่ค่อยวิ่งไปหาช่องว่างอะ มันเคลื่อนที่ไม่ค่อยดีอะคนที่ไม่ได้บอลอะแต่วันนี้เราก็เห็นเลยนะว่าแบบจังหวะที่อลังก้าวิ่งไปอะคืออย่างน้อยมันก็วิ่งไปอะไม่ต้องพะวงว่าแบบมันจะล้ำหรือไม่ล้ำใช่ไหมมันก็วิ่งทำทางไปก่อนแล้วก็คนที่จ่ายก็ตัดสินใจจ่ายเข้าไปแล้วก็แบบมันพอดีกันอะแล้วก็มันก็สร้างจังหวะขึ้นมาได้ไงแล้วก็ยิงเข้าไปได้มันก็ดีอะทั้งคนจ่ายและคนยิงอะไรอย่างเงี้ยคือโดยรวมวันนี้ก็คืออีลังกาก็คือทำได้ดีนะเพราะว่าช่วงแรกลงมาจะเล่นทางซ้ายใช่ไหม แต่ว่าจังหวะที่ได้ยิงก็แบบหุบเข้าไปตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเลนการ์ดวันนี้ ก็ดูยังไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเยอะนะลงมาแล้วก็มันใกล้มันไม่ใกล้หรอกมันก็มีเกือบ10นาทีอะแต่ว่าแบบ แทนซานโชอะ <laughs> ซานโชมันถูกตัดออกไปใช่ไหมพอลินการ์ดลงมาแทนก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างกับซานโชเท่าไหร่ ก็ ประมาณนี้ครับความรู้สึกโดยรวมวันนี้ก็จริงๆก็โอเคนะว่าเจอแอตมาดริดไปเยือนที่สเปนคือมันไม่มีประตูได้มันไม่มี away goal แล้วไงฤดูกาลนี้ก็ถือว่าแบบมันก็ไม่แพ้มันก็ ตีเสมอกันได้ก็ทุกอย่างมันก็นับหนึ่งกันใหม่ก็เริ่ม 0-0 สกอร์เท่าเดิมแล้วก็เดี๋ยวไปว่ากันใหม่อีกเกมนึงที่โอลด์แทฟฟอร์ด แล้วก็ต้องลุ้นถ้วยนี้แหละเราไม่เหลือลุ้นถ้วยไหนแล้วที่จะได้แชมป์ใช่ไหมก็เหลือลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่แหละแล้วก็ลุ้น อันดับ4ในตารางพรีเมียร์ลีกแล้วกันเพราะตอนนี้โอ้โหฟอร์มของแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลนี่ดูแล้วร้อนแรงเหลือเกินนะเราจะ ไป หวังแชมป์มันจะได้ยังไงใช่ไหมพรีเมียร์ลีกหวังที่4เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ความเก่าของรังนิกมันจะทำให้แมนยูมันไปได้ไกลแค่ไหนนะ ไม่ใช่บ้าๆไปแพ้คาบ้านตกรอบเจอแอตมาดริดเกมหน้าไม่เอาก่อนนะอย่างน้อยให้ได้สักรอบแหม4ทีมสุดท้ายก็ยังดีนะเข้าไปถึงรอบตัดเชือกก็ยังดี โอเคครับความรู้สึกหลังเกมก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวยังไงก็ เจอกันเกมหน้าเดี๋ยวช่วงนี้โปรแกรมหนักๆทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวจะมีเจอสเปอร์เจอ แมนซิตี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเจอแอตมาดริดเกมหน้าอีก โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับความรู้สึกหลังเกมเดี๋ยวยังไงก็เจอกันเกมหน้ายังไงก็ฝาก Subscribe ช่อง fanfromhome ด้วยแล้วกันนะครับโอเค